สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมข้าวดอยอินทรีย์นะครับ ตอนนี้มาอัปเดตกันนะครับ ตอนนี้ข้าวเริ่มทยอยออกรวงแล้วนะครับ ปีนี้ข้าวถือว่าสวยนะครับ เพราะว่าน้ำเยอะอยู่ ฝนตกเยอะ ข้าวออกรวงกันแล้วนะครับเพื่อนๆ สวยงามมากครับ ต้นข้าวนี้สูงประมาณ 150 ถึง 160 เซนเลยนะครับ ผมสูง 170 กว่านะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยืนอยู่บนคันนานะครับ ก็คือต้นข้าวนี่สูงมากเลยนะครับ เดี๋ยวให้ชมมุมกว้างนะครับ ครับ วันนี้ก็มาอัปเดตเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกถ้าข้าวเต็มรวงข้าวเริ่มสีทอง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าถึงฤดูการเก็บเกี่ยว เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ